คอนเฟิร์มแล้ว ดาราหนุ่มคนนี้เสียบแทน เอส กันตพงศ์ ละครเรื่องใหม่เห็นแล้วบอกเลยว่าหล่อมาก ความหล่อกินกันไม่ลงจริงๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนด้านคิตตี้ภรรยาเอส กันตพงศ์และแพทย์ตั้งโต๊ะแถลงอาการเอส กันตพงศ์ว่า อาการป่วยเอส กันตพงศ์ป่วยเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน การทำงานของหัวใจผิดปกติ คือการเต้นของหัวใจผิดจังหวะขั้นรุนแรงณขณะนั้นคุณเอสอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างมาก แต่หลังจากรักษาและให้ยาเอส กันตพงศ์มีการตอบสนองและค่อยๆลดการใช้เครื่องช่วยหายใจและพยุงชีพ อาการปัจจุบันเอส กันตพงศ์หายจนใกล้เคียงปกติแล้วแต่ยังคงดูแลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ผู้ชำนาญ ขณะนี้การทำงานของไตกลับมาดีขึ้น ผู้ป่วยในการฟื้นตัวของภาวะรับรู้และดีขึ้นตามลำดับ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำให้ละครคุณแม่แก้ขัดที่ทางด้านเอส กันตพงศ์ได้ถ่ายทำค้างไว้ ต้องเปลี่ยนตัวพระเอกใหม่เป็นหลุยเฮส เพราะเนื่องจากเอส กันตพงศ์ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ ซึ่งทางด้านหลุยเฮสได้กล่าวว่ามีการปรึกษาครอบครัวพี่เอสแล้วเรียบร้อย ซึ่งทางด้านครอบครัวพี่เอสก็บอกกับเราว่าให้ทำให้เต็มที่และสบายใจได้เลย